สบายดีมาพบกับเพื่อนอสตูเอ็มวนี้ขอยจะมาบอกวิธีการกู้รหัสผ่านในเ c e บ o ๊ k ของเรานะรหัสผ่านที่เฮ้าได้ลืมเนาต่างไวแต่ว่าเฮาลืมเนาะแต่นที่นี้เฮ้าต้องได้ผูกบัญชีของเฮาว้หรือว่าผูกเบอร์ไวก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าเบอร์ที่เฮ้าผูก h a n เฮาต้องมีติดด้วโทรศัพท์และบัญชีที่เฮ้าผูกหั n เฮาก็ต้องได้ลงซื้อเข้าใส่ในเครื่องอุปกรณ์ของเขาเนะเพื่อสําคัญหรือว่าเพื่องายในการที่จะมาจะส่งรหัส ทีจะริเซ็ตรหัสผ่านของเราไปที Gmail หรือว่าเบอร์โทรของเราเนาะซึ่งวันนี้ข่อยจะมาบอกที่างเลยเนาะเฮ้าเบิ่งกันเลยคนอื่นมุดหเฮาก็ต้องเขามาทีบันซีของ Google ของเฮาเนาะเขามาเว็บเนาะเหมือนบัญซีเขามาทีเว็บ Google ของเฮาเมื่อเขามาแล้วเขาตองพิมพ์คำว่า a c e b o o k เนาะเป็นเว็บของ Facebook เนาะี่เนาะ สำหรับตัวนี้มันขึ้นมาตัวมันก,ก็คือไข่คยได้ลงซื้อเข้าไปเมื่อเขาว่านี่แหละห้องใส่ใส่ปกติเนาะใส่ใส่อีเมิ e mail, ลร์รเบ์โทัพท์ทีีเท่าได้ปวนเขาก่อนนาะนนี่เนาะปกติเลยเนาะและหล,ะลังจากนั้นเขาก็มาใส่รหัสผ่านเนาะเอามาใส่รหัสผ่านแต่ใน,นที่นี้รหัสผ่านที่เขาจะใส่มันลืมแล้วเนาะเขาก็เลยใส่ไปมม่ๆก่อนเนาะเออห้อง เขาคิดว่าเออมันตงเมนรหัสผ่านเนาะแต่ว่าบางเอนทำประตูตัวอย่างเขาจะใสไปก่อนนะเขาสูระบบเขาสูระบบนี่เนาะรหัสผ่านที่เขาจะใสตัวนี้มันบรถืนะูแล้วเนาะราบบสื่อของเฟซบุ๊กไปมันคือมันบรถืูแล้วเนาะ เมื่อมันมาถึงแล้วเ่าสมานมาคลิกทีนี่เนาะลืมรหัสผ่านเนาะลืมรหัสผ่านลืมไหมนี่เนาะคือเฟซบุ๊กตัวนี้เนาะคอยได้ผูกกับจิมิวไว้เนาะเวลาใดก็ตามที่คอยลืมรหัสเนาะเรื่องของเพื่อนเพือกันต้องได้ผูกจิมิวไว้ก่อนต่างหากเนาะคือเวลาที่เราจะต่างเฟซบุ๊กมันจะหายใส่จิมิวแล้วเบอร์โทรศัพท์เนาะหลังจากนั้นมันจะไว้และมันจะหายใส่เบอร์โทรศัพท์ยืนยันอีกครั้งเนาะ คือตัวนี้ข่อยได้ไซในจีมิวเนา็คือชี้ึ้นมาทีดำเนินการตอ่อมันจะส่งรหัสตัวนี้รหัสหกหกลกของเฮานะวาทีจีมีวของเฮานะเขาสมาัครมาเปิดมาเปิดในจีมีวของเฮานะและในจีมีวของเขานั้นต้องได้สมัครลงสื่อเราใส่ในโทรศัพท์หรือว่าในคอมพิวเตอร์ของเฮากาแลแต้เนานะ มันจะส่งไปเนาะเดี๋ยวข่อยจะตัดคลิปตัวนี้ไปตอนที่ไปเอาจิมมีเนาะเอาเมื่อข่อยเอาไดรรหัสมาแล้วข่อยสามารถทิ้มปอนไซนหรือว่าเขาสามารถก๊อปในจิมมีที่เขาไปอ่านเอาเนนะัดเมื่อกี้นี้เนาะเพราะว่าเพจบุ๊คมันจะส่งรหัสยืนยันตัวนัดมาที่จิมมีของเขาก็คือเขา,าว่าวางลงใส่ได้เนาะคิดเรื่องนี้กันต่อนี่เนาะเมื่อ เทาใส่รหัสยืนยันตัวนั้นแล้วมันสามารถให้เท้าใส่รหัสใหม่เนาะให้เท้าจื้อไว้ดีๆเนาะรหัสเนาะเขาจะใส่รหัสใหม่ทีเท้าคิดว่าเท้าจื้อเนาะแต่ว่าต้นตัวตับอินเทาอาจจะว่าเออรหัสตัวนี้เขาอาจจะจื้อโดยโดนไปเขาอาจจะลืม <Ver> ซ oh. ิงสำคัญคือเขาตองมันเทกไว้จไว้ทีหลับๆเื่อ่ะสอนไหก่อน หลังจากนั้นเขากดมาทชีดำเนินการต่อดำเนินการต่อนิดยักษสายด้วยทุกคนเห่นเนาะเพราะว่าเฟซบุ๊กของขอยตัวนี้มันให้ยืนยันสองสัตเนาะเพราะว่าข่อยตั้งในเฟซบุ๊กให้ยืนยันสองสอัตเนาะเดี๋ยวตัวนี้มันจะมีเทคนิคใหม่เนาะ เขาสามารถมาก,กวดทีโทรศัพท์ของเขาเลยเนาะเดี๋ยวถาว่ามันบทรงมาในโทรศัพท์ของเขาตัวนี้เพราผ่านไปนอะพะว่าเฮาบัวแนน้ำตัวนี้เนาะแต่ว่า่อยจะเลือกในเบิ่งก่อนอาะไอมันจงกคขว,าขวามาฮาเบือ่อ่อยเลย เ <Es> นาะมันช่งมากแล้วในเบอร์ของขอยเองเนาะนี่คือรหัสยื formation. นยันสองสันในเพจเพจบุ๊กของขอยเองเนาะเพื่อนเพื่อนคนใดถาาว่าลืมรหัสแต่บอดด้ต่างเป็นรหัสยืนยันสองสักันมันกับบอดด้าบอดามกันต่อตัวเนเนาะจะเข้าไปสู่เนาะหน้าระบบใหม่เลยเนาะระบบพังเลย จะถือว่าสําเร็จเนาะในการกู้รหัสเฟซบุ๊กของเฮาเนาะนี่เนาอเฟซบุ๊กของเฮามาใส่งานได้ปกติแล้วเนอสำหรับวิธีการกู้รหัสเพจเมื่อกี้กะเป็นวิธีการง่ายๆเนาะคือขั้นตอนตัวว่ามันให้ใส่ยืนยันสองสามคือเฟซบุ๊กของข่อยเองตั้งการยืนยันสองสามเนาะเพื่อความปลอดภัยหายไร้ขื่นเนาอเพื่อนๆคนใดถามว่าว่าเขาใจมองไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เนาะสุดท้ายกับโบไม่ยังเนอค่ะ ถผยว่าเพื่อนๆคนใดหากมากคลิปนี้เนาะก็ช่วยกันกดไลค์กดซับสไครต์เนาะเพื่อว่ากดกระดิ่ง like, เนาะเพื่อการแจ้งเตือนในการเห็นลงคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยเห็นคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ